สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมา ชมแปลงทุเรียนอีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็เป็นแปลงที่ คงไม่ไม่ไม่เกิน ไม่เกินเอ่อ หนึ่งไร่นะครับ คงคงประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาถึง บริเวณหน้าแปลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ปลูกยังไม่ถึงปีนะครับ แต่การเจริญเติบโตนี้โอ้โหดีมากครับผมผ่านไปผ่านมาทุกวัน นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสมา แวะ <laughs> นะครับ แต่วันนี้ก็ไม่เจอกับเจ้าของนะครับ อ่าก็เป็นแปลงของคุณพี่สำเนียงนะครับอยู่ที่ บ้านปลักหนูนะครับ ตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับแต่ว่าแปลงนี้อยู่ที่บ้านเขาวังนะครับ ก็ผมเห็นตั้งแต่ทำพื้นที่ครับพื้นที่ตรงนี้ปกติจะเป็นที่ ที่ลุ่มนะครับที่ลุ่มมากๆเลยนะครับ แต่ก็ได้มีการใช้ไมโครมาปรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ แต่เป็นทุเรียนที่ยังยังไม่ได้ ไม่ได้มีการ ตัดแต่งทรงพุ่มเลยนะครับ ก็เจ้าของนี่มีธุรกิจมากมายนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยนะครับ เป็นทุเรียนที่ ครับก็เป็นทุเรียนที่ ดูแลได้ดีมากนะครับ สวยมากนะครับ ดูครับ แต่เสียดายนะครับยังไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ นะครับถ้ามีการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับเราก็จะไม่ ดูครับกิ่งก้านยังแน่นเลยนะครับ นี่นี่ดูให้ดีๆนะครับ กลายเป็นว่ามีกิ่งประธานสองกิ่งนะครับ จากต้นต้นเดียวนะครับน่าเสียดายนะครับ อ่านะครับก็ โอ้โหสวยครับ ก็ด้วย เจ้าของไม่ว่างแล้วครับ นะครับแต่ขนาดไม่ว่างก็ดูแลได้ขนาดนี้นะครับ ก็นำมาฝากนะครับว่าการทำ สวนทุเรียนนะครับก็ ไม่ถึงกับยากนะครับแต่ว่าก็ไม่ง่ายครับดูต้นนู้นครับ ซูมเข้ามาหน่อยดูนะครับยังยังไม่ได้แต่งทรงพุ่มเลยนะครับ แต่ถ้าแต่งทรงพุ่มผมผมคิดว่าแปลงนี้ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวดูครับยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ ยังไม่ได้แต่งทรงพุ่มเลยนะครับ ก็ปลูกยังไม่นานนะครับ แปลงนี้โอ้โหสวยมากครับดูครับ เป็นแปลงที่ ดูแลได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นพื้นที่ ที่ลุ่มเมื่อก่อนทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ได้มีการมาปรับแล้วก็ เอาดินมาถมนะครับ เคลียร์พื้นที่ก็สามารถที่จะ ทำประโยชน์ได้นะครับ เป็นเป็นท่านดูดีๆก็เป็นลูกรังนะครับ ที่เอามาถม นะครับ นั่นนะครับ เป็นลูกรังล้วนๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูแลได้ดีมากนะครับ อ่าผมก็ให้ท่านมาดู ก็ดูอย่างนี้ก็คงประมาณ หนึ่งไร่นิดๆนะครับ ผมนับดูก็เป็นการ ปลูก แบบสลับฟันปลานะครับ นับดูซีกหนึ่งก็ประมาณยี่สิบต้นรวมทั้งแปลงก็ สี่สิบต้นเลยทีเดียวนะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับ ก็ก็ถือว่าสวยมากนะครับ ดูการเจริญครับ แต่เสียดายที่ไม่ไม่ได้แต่ง ทรงพุ่มก็ยังสวยเลยนะครับ โอ้โหนะครับนี่ระบบน้ำก็ยังไม่เดินนะครับ ระบบน้ำ ยังยังยังไม่เดินระบบน้ำเลยนะครับ แต่โชคดีช่วงนี้ นะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกแค่ ประมาณหนึ่งปีนะครับ ไม่ถึงเลยนะครับโอ้โห ซูมมาไกลๆนะครับ เป็นของคุณพี่สำเนียงนะครับ อยู่ที่ ปักหนูดูดูต้นนู้นครับ เดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อยนะครับ โอ้โหนะครับนี่ เรียกว่าสวยทุกต้นนะครับ ต้นนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่โอ้โหดูต้นนู้นครับสวยมาก นี่นะครับ ถ้าหากว่า มีการ ได้แต่งทรงพุ่มนะผม ผมบอกได้เลยว่าสวนนี้นะครับ จะเป็นสวนที่ งามมากนะครับ ดูครับนี่อย่างนี้อย่างกิ่งนี้ครับเสียดายนะครับ กิ่งกิ่งกิ่งนี้นะครับ ถ้าหากว่าได้ได้เอาออกนะครับ กิ่งนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราได้เอาออกนะครับ เราก็จะให้กิ่งกิ่งกิ่งหลักนี้ขึ้นนะครับ ต้นจะสูงกว่านี้นะครับ ต้นจะสูงแล้วก็จะสวยกว่านี้ ก็ด้วยด้วยภาระหน้าที่ ของเจ้าของนะครับ ก็ไม่ ไม่เคยว่างนะครับ ไม่ว่างแต่ทำได้ดีนะครับ นี่เป็นบ่อสำหรับ ไว้ สูบน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้สูบใช้ถังครับ โอ้โหดูแลง่ายๆดูแลอย่างนี้เหมือนกับว่าง่ายๆนะครับ แต่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอีกแปลงนะครับ ที่อยากให้ท่านได้ชมนะครับว่า ดูแลได้ดีอีกหนึ่งแปลงนะครับ ครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมพาท่านมา ชมนะครับตรงนี้ก็ประมาณ ไม่ใช่หนึ่งไร่แล้วล่ะครับประมาณสัก ไร่เกือบไร่ครึ่งนะครับเพราะว่า ดูทั้งหมดก็เกือบ ประมาณสี่สิบต้นเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่นะครับนี่ถ้าหากว่าได้แต่งทรงพุ่มนะครับ แจ่มกว่านี้นะครับเดี๋ยวผม มีโอกาสดีๆนะครับจะมา จะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะ เชิญเจ้าของสวนมาด้วยนะครับ เอ่อได้ถามที่มาที่ไปเอ๊ะทำไมถึงไม่ ถึงไม่ได้แต่งทรงพุ่มไม่ว่างหรือว่า หรือว่ายังไงนะครับ ครับก็ฝากกันด้วยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ดูตัวนี้ครับสวยงามมากเลยนะครับฝากด้วยครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมคนเกษตร จชตนะครับ อ่ามีการทักทายกันด้วยครับ สวยงามมากจริงๆนะครับโอ้โหขนาดไม่ได้ ไม่ได้แต่งเลยนะครับ ไม่ได้แต่งเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมา ก็ดูแลให้น้ำ ธรรมดานะครับ ครับก็ฝากกันด้วยคลิปนี้นะครับก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็ ถือว่าเอาการจัดการแบบง่ายๆ การดูแลแบบง่ายๆนะครับที่ ทุกคนบอกว่าทุเรียนปลูกยากนะครับ ผมจะเอาแปลงนี้นะครับมา มาให้ท่านชมเป็นตอนๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ